คลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวป้อมนะคะ จะมาพูดนะคะ พูดสั่งจิตเนรมิตเงินล้านนะคะ ทุกคนคลิปนี้หลายๆคนอาจจะชอบนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินนะคะ มันเกี่ยวกับเงินทำยังไงนะคะ จะได้มีเงินล้านเงินแสนเข้ามานะทุกคน ป้อมจะบอกเคล็ดลับนะคะ ของกฎแรงดึงดูดนะคะทุกคน ถ้าเรานะคะรู้จักใช้เป็นนะคะ มันจะนำมาซึ่งนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าจะเงินนะคะทุกคนคุณสามารถได้ทุกด้านนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ครอบครัวที่สมบูรณ์ การงานที่ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานที่ดี การเงินที่มั่งคั่ง นี่แหละค่ะทุกคน เราทุกคนปรารถนาอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะทุกคน สมบูรณ์แบบทุกๆด้านนะคะ แต่เราก็คงเห็นคนสำเร็จหลายๆคนนะคะ สำเร็จเพียงด้านเดียวนะคะ หรือสองด้านสามด้าน แต่ไม่เคยสำเร็จทั้งหมด แต่มันจะมีคนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สำเร็จทุกด้านนะคะ เหมือนท่านนโปเลียนฮิลนะคะ ไปสัมภาษณ์นะคะ คนสำเร็จนะคะ ใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปี ทั้งคนสำเร็จและไม่สำเร็จนะคะ ว่าเขาทำยังไง ถึงประสบความสำเร็จทุกด้าน แต่มันมีคนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ที่สามารถสำเร็จทุกๆด้านนะทุกคน ส่วนนอกนั้นสำเร็จ แต่ว่าไม่ทุกด้านนะคะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์คนล้มเหลว ทำไมเขาถึงล้มเหลวนะทุกคน นี่แหละค่ะ คือคำพูดสั่งจิตยังไง ให้มันเกิดความมั่งคั่งอะนะคะทุกคน แต่เพียงคำพูดอย่างเดียวไม่สามารถจะสั่งจิตคุณได้นะ ถ้าคุณไม่รู้สึกนะคะ ไม่รู้สึก ถึงสิ่งที่คุณพูดนะคะ เหมือนเราเหมือนเรานึกถึงการท่องอาขยาน หรือการเป็นนกแก้วนกขุนทองที่ท่องนะคะ คนนั้นคนนี้บอกให้ไปท่องนะคะ เหมือนอ่ะท่องพระคาถาเงินล้านก็ได้ แต่เราไม่เข้าใจเลยว่าบทแปลของพระคาถาเงินล้านคืออะไร ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง แล้วคุณก็ไม่เกิดผลอะไรอะไรในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็บอกว่าบทนี้มันไม่ดีเลยอ่ะ ท่องเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตฉัน เพราะคุณไม่ได้ไปอินไปซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณพูดนะคะทุกคน เขาถึงบอกว่าคำพูดนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณพูดดีก็เป็นสีแก่ตัว ถูกไหมคะ พูดไม่ดีเราได้ยินก่อน พูดดีเราได้ยินก่อนนะคะ ถ้างั้นเราก็ควรจะเลือกคำพูดที่ดีๆ เพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองได้ยินและจิตใต้สำนึกเขาได้ยินแล้วเขาก็ดึงดูดเอาไปนะคะ พูดย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองจนเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นจริงมันอินนะคะทุกคน นะคะ กฎแรงดึงดูดเขาบอกเลยนะคะ คำพูดไม่สำคัญเท่าความรู้สึกที่คุณส่งไปสู่จิตใต้สำนึกนะคะทุกคน ทีนี้ แต่ว่าคำพูดมันก็สำคัญจำเป็นเพื่อที่จะสั่งจิตเราว่าให้เจอแต่คำพูดดีๆสิ่งดีๆให้กับตัวเองถูกไหมคะเราจึงควรสรรหาคำพูดดีๆให้กับตัวเองนะคะเวลาที่เราพูดกับตัวเองเราก็ต้องบอกว่าวันนี้ฉันโชคดีความโชคดีกำลังเข้ามาหาฉันเงินทองหาง่ายมากนะคะเงินหาง่ายมากนะคะเงินรักฉันฉันรักเงินฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินให้คุณพูดอย่างนี้กับตัวเองทุกวันทุกวันนะคะทุกคน ทุกวันทุกวันนะคะพูดไปเลยค่ะตื่นมาฉันเป็นคนโปรดจักรวาลฉันเป็นคนโชคดีฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ ฉันเป็นคนรวย คุณพูดทุกวัน คนที่ได้ยินคือตัวเรานะคะพอเรารู้สึกพอเราได้ยินเราจะรู้สึกว่าโอ้วันนี้ได้ยินแต่คำพูดดีๆจังเลยนะคะดีกว่าไปพูดบ่นกลด่าถูกไหมคะบ่นกลด่าให้คนนั้นคนนี้นะคะหรือบ่นให้ลูกให้สามีหรือให้ภรรยา บ่นกลด่าตัวเองก็ได้ยินแต่คำพูดลบๆลบๆลบๆแล้วสิ่งแวดล้อมลบๆก็เข้ามาหาคุณนะคะทุกคน ทำไมเราไม่เลือกที่จะพูดดีๆให้ตัวเองได้ยินก่อนล่ะคะ เขาถึงบอกว่านะคะเวลาที่เราโกรธใคร โกรธใครหลายๆคนเนี่ยเขาถึงบอกว่าให้อภัยเขา เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อให้เขาเดินลอยนวลนะคะเพื่อให้ตัวเรานี่แหละนะคะใจเย็น แล้วเราจะ ไม่ได้คำพูด บ่นกลด่าให้เขาไงคะเราก็จะพูดถ้าเราพูดบ่นกลด่าป้อมบอกเลยป้อม บอกเลยนะคะว่าคนที่ได้ยินก่อนคือคุณไม่ใช่คนที่คุณด่าเขานะ คือคนที่คุณด่าเขาเขาไม่รู้หรอกว่าคุณด่าเขาเขาเดินลอยนวลเขายิ้มมีความสุขแต่ตัวเองอ่ะเครียดนะคะ เครียดด่าเขาแล้วก็เครียดเขาไม่รู้แล้วก็นอนก็ยังไปคิดถึงเขาแล้วก็ด่าด่าด่าเขาแต่ใครได้ยินตัวเองแล้วสุขภาพตัวเองทรุดโทรมไหมคะทรุดโทรมแต่เขาสวยเอาหรือหล่อเอาหรือมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะอะไร เขาไม่ได้มาได้ยินคำพูดของคุณไงคะนี่แหละนะคะเขาถึงบอกว่าให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บนะคะเพราะอะไร เพราะใจเรานะคะมันจะได้แบบว่า มีความสุขและได้ยินคำพูดที่ดีๆไงคะ นะคะแต่ก็แต่ก็เข้าใจว่าถ้าเราโกรธมากๆนะคะจะให้ฉันให้อภัยเลยไม่ได้ก็ใช่ค่ะ แต่เราเปลี่ยนพลังโฟกัสไงคะเปลี่ยนพลิกขั้วเลยค่ะว่าฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จนะคะ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่พูดแล้วเงินไหลเข้ามาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามนอนให้เราพูดเนี้ยกับตัวเองอ่ะมันจะดีกว่าไหมที่เราจะไปบ่นกลด่าคนอื่นน่ะนะคะแล้วพลังด้านดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะอันนี้คือกฏแรงดึงดูดนะยิ่งทำอะไรสิ่งไหนไว้นะคะสิ่งนั้นยิ่งกลับมามันเป็นกระจกสะท้อนตัวเราค่ะคุณลองสังเกตไหมถ้าคุณนินทาใคร คนอื่นก็ต้องนินทาคุณแต่ถ้าเราไม่นินทาเขาเขาก็นินทาเราอยู่ดี แต่เชื่อไหมคะทุกคนว่าคนที่นินทาเราอ่ะ เขาก็จะค่อยๆนะคะ ไปนินทาคนอื่นแทนโดยที่ไม่นินทาเรานะคะเพราะอะไรนะคะกฎนะคะ กฎของแรงดึงดูดนะคะ เขาจะดึงดูดพลังงานแต่ละพลังงานของแต่ละคนนะสมมติว่าถ้าคุณนะคะเป็นคนคิดลบนะคะคุณว่าคนนั้นคนนี้นะคะ คุณก็จะเจอพลังงานนั้นเหมือนกันแต่พอเรานะคะฝึกของเราไปเรื่อยๆคือไม่ตัดสินไม่ตัดสินใครอ่ะคือไม่ไปนินทาใครพลังงานเราก็จะอยู่สูงขึ้นถูกไหมคะพอพลังงานสูงขึ้นคนคิดลบเราก็จะไม่เจอเขา นะคะทุกคนแต่แต่เราก็ไม่ต้องไปนั่งไปซีเรียสหรอกว่า คนนั้นคนนี้นินทาเราเพราะจะบอกเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำนะคะจะบอกเลยว่าถ้าเราเปลี่ยน โลกเปลี่ยนค่ะคนรอบข้างเราเปลี่ยนถูกไหมคะ นะคะเราอย่าไปนั่งเปลี่ยนคนอื่นให้เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะอย่าไปคิดว่าถึงฉันไม่นินทาเธอเธอก็ต้องนินทาฉันเอาอย่างนั้นฉันนินทาดีกว่าจะได้แบบว่า เอ่อ balance กันจะได้เสมอกันอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะอย่าไปตาต่อตาอย่าไปฟันต่อฟันเลยค่ะทุกคนเพราะจะบอกเลยนะคะว่ามันไม่คุ้มอ่ะ กับเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะเพราะทุกคน เราอย่าไปตรงนั้นเลยดีกว่านะคะเราเปลี่ยนตัวเราข้างในนี่แหละนะคะใครจะว่าเราหรือยังไงก็ช่างเราเปลี่ยนตัวเราข้างในแล้วพลังงานพอพลังงานเราดีขึ้นนะทุกคน คนรอบข้างเขาก็จะดีขึ้นนะคะ คุณลองคุณลองสังเกตไหมว่าถ้าคุณ รักใครชอบใครคิดดีกับใครเนี่ย พลังงานบวกๆมันจะส่งตรงไปถึงเขานะคะส่งตรงถึงเขาแล้วเราก็จะได้พลังงานบวกนั้นกลับมานะคะทุกคนแต่ถ้าเราไปเจอคนที่แบบว่าเราไม่ชอบให้เรามองกระจกมาสะท้อนที่ตัวเราว่า เราต้องเป็นคนแบบนั้นหรือมีคิดอะไรไม่ดีแน่เลยมันถึงเจอนะคะจะบอกเลยนะคะว่าไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้นะคะทุกคนเหตุปัจจัยที่คุณเจอใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิต เหตุการณ์สถานการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะความบังเอิญนะเพราะคุณคิดก่อนหน้านี้นะคะปีสองปีก็ได้หรือเป็นเดือนสองเดือนน่ะคือพลังงานตรงเนี้ยเขาจะไปดึงดูด พลังงานคล้ายๆกับเราเข้ามาเคยได้ยินไหมคะคนเหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามาเคยเจอไหมคะเคยได้ยินคนอื่นพูดไหมนี่แหละค่ะคือกฎของแรงดึงดูดนะคะ ถ้าคนนิสัยไม่เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเพื่อนกันนะคะมันต้องมีอะไรที่คล้ายๆกันมันถึงจะจูนกันติดนะคะทุกคนนี่แหละนะคะ คือเปลี่ยนเราคนเดียวเปลี่ยนคนได้ทั้งโลกนะคะป้อมฟังคำนี้แหละแล้วป้อมก็เลยเหมือนกับปรับตัวเองเลยค่ะ ในสิ่งที่เราในด้านไหนที่เรามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ปรับนะคะปรับแต่ไม่ได้ว่าทำให้ตัวเองเคร่งเครียดนะคะปรับแล้วมันเห็นถึงสิ่งรอบข้างอะความสัมพันธ์ครอบครัวต่างๆมันดีขึ้นนะคะทุกคนพอมันดีขึ้นเนี่ย เรื่องเงินทองมันจะตามมาทีหลังนะทุกคนเชื่อไหมนะคะเงินทองมันจะเป็นปัจจัยที่ตามมาอีกทีนึงแล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะคือพลังคำพูด สามารถที่จะดึงดูดเงินล้านได้นะคะก็คือให้เราเนี่ยเสกสั่งแต่สิ่งดีๆเข้าพูดกับตัวเองอะค่ะตื่นเช้ามาพูดเลยค่ะว่าวันนี้เอ่อเงินล้านหาง่ายมากนะคะเงินล้านหาง่ายมากนะคะทุกคนให้เราคิดอย่างนี้นะคะแล้วให้เราจินตนาการพอเราพูดนะคะว่าถ้าสมมติคุณอยากได้เงินล้านใช่ไหม ให้คุณจินตนาการต่อว่าถ้าคุณมีเงินล้านคุณจะไปทำอะไรนะทุกคนนะคะป้อมเข้าใจว่าทุกคนจะต้องเอาไปปลดหนี้แหละนะคะไปปลดหนี้แต่ให้คุณจินตนาการเลยว่าคุณจะดีใจแบบไหนในการที่คุณได้เงินล้านก้อนนี้เข้ามาเย่นะคะกระโดดตัวลอยหรือแบบร้องกรี๊ดนะคะหรือแบบโอ้โหยกยกกำปั้นชูขึ้นมาแบบว่าดีใจอะเงินล้านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจินตนาการต่อว่าเอาเงินล้านไปทำอะไรหรือคุณจะโทรหาใครเป็นคนแรกนะคะอย่างป้อมป้อมก็จะจินตนาการเลยว่าโทรหาแม่นะคะ บอกแม่เลยว่าแม่นะคะลูกมีเงินไปให้แม่ ก็คือตั้งเป้าไว้ถ้ามีเงินเยอะๆก็จะให้แม่เยอะๆไงคะก็จะใส่ผ่านให้แม่นะคะ สั่งจิตไปอย่างนั้นแล้วก็วางเป้าเลยว่าเอาเงินตรงนี้ตรงนั้นไปใช้หนี้ของตัวเองนะคะไปใช้หนี้ มันอาจจะไม่หมดนะคะทุกคนหรือบางคนอาจจะหมดไปเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่หมดแต่เราสามารถเคลียร์หนี้สินของเราไปได้นะคะทุกคนพอเราเคลียร์ตรงนี้ไปได้ คุณก็จินตนาการต่อว่าคุณจะเอาเงินนี้ไปเที่ยวไปทำอะไรนะคะให้มันมีความสุขอะนะทุกคน จะบอกเลยนะคะว่าให้คุณทำอย่างเงี้ยทุกวันโดยจินตนาการภาพมันจะเร่งผลลัพธ์ได้เร็วที่สุดเพราะคนสำเร็จหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะจินตนาการและเขาจะ ทำทุกวันอะทำซ้ำๆอะทุกวันให้จิตมันเชื่อนะคะมันเชื่อว่ามันจริงมันได้รับอะนะคะมันได้รับมันไม่ค้านนะคะมาสมองมันไม่มาค้านกับเราว่าเฮ้ยหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าไม่จริงเธอไม่ได้เงินเธอจะมาดีใจทำไมเธอจะมาหลอกตัวเองสร้างภาพทำไมนะคะ นี่แหละนะคะเขาถึงให้เราทำทุกวันเพื่อให้สมองมันเชื่อและอินไปตามแล้วมันก็จะสั่งไปที่จิตใต้สำนึกเรานะคะทุกคนครั้งแรกๆนะคะที่ป้อมทำเนี่ยป้อมก็ไม่ได้อินนะคะเหมือนกับฝืนตัวเองอะเหมือนกับฝืนตัวเองว่า ทำทำไมก็ไม่ได้รับแล้วจะให้มายินดีดีใจทำไมนะคะแต่เราต้องเดินตามคนสำเร็จนะคะทุกคน ก็คนสำเร็จเขาทำมาแล้วนะคะเขามาชี้แนะแนวทางเราเราก็ต้องเดินตามนะทุกคนมันไม่เสียหลายหรอกค่ะนะคะทุกคนในการที่จะทำนะคะแล้วผลลัพธ์ที่มันได้มาคุณจะรู้เลยว่ามันคุ้มนะคะมันมันคุ้มมากนะคะมันหอมหวานนะคะเหมือนที่ใครหลายๆคนว่าความสำเร็จมันหอมหวานมากนะคะนี่แหละค่ะ ทุกคน เราต้อง ใส่พลังคำพูดให้กับตัวเองนะคะใส่คำพูดดีๆให้กับตัวเองไปเลยค่ะว่าเศรษฐกิจฉันดีนะคะเงินไหลมาเทมานะคะเงินหาง่ายมากสำหรับฉันนะคะเงินหาง่ายนะคะลูกค้ามหาเศรษฐีกำลังนำเงินมาให้ฉันหรือนะคะเงินกำลังตามหาฉันนะคะฉันรักเงินเงินรักฉันเงินตามหาฉันจนเจอนะคะทุกคนเงินกำลังพากันหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเพราะฉันเป็นคนคู่ควรนะคะเงินล้านหาง่ายมากสำหรับฉันนะคะทุกคนให้เราพูดคำพูดแบบนี้ให้กับตัวเองทุกวันนะคะทุกคน ใส่พลังคำพูดลงไปนะทุกคนแล้วนะคะ ให้คุณจินตนาการภาพตามที่ป้อมบอกแหละเพื่อเร่งผลลัพธ์ให้มันชัดมันเร็วขึ้นนะทุกคนพอเราทำอย่างนี้ทุกวันนะคะจิตใต้สำนึกเขารับนะคะแล้วเราก็จะอินพอคุณทำทุกวันคุณจะอินแล้วคุณจะคิดแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้วอะนะคะแล้วอีกวิธีหนึ่งในการเร่งผลลัพธ์ให้เร็วให้คุณไปดูคลิปของคนที่เขาประสบความสำเร็จอะว่าช่วงที่เขาดีใจที่สุดในการที่เขาได้เงินล้านหรือเขาทำอะไรอย่างหนึ่งเข้ามาเนี่ยแล้วเขาได้อะเขาแบบมีท่าทีแบบไหนดีใจ ยังไงอย่างเงี้ยคือเราไปดูแล้วเราไปเสพนะคะแล้วก็ สวมมาเลยว่าเป็นเราอะเป็นเราได้แล้วอะทุกคนนี่แหละค่ะนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการที่เราแบบถ้าอยากได้เงินล้านเข้ามา เราต้องเอาเคล็ดลับที่ป้อมบอกนะคะเอาไปทำนะคะทุกคนทำ ต้องทำทุกวันนะคะยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป เพราะว่ามันจะกลายเป็นนิสัยแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเลยว่าเราเป็นคนคนนั้นน่ะทุกคนนะคะ แล้วนะคะคลิปนี้เดี๋ยวป้อมต้องจบคลิปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะกด subscribe กดกระดิ่งติดตามป้อมไปเลยนะคะป้อมจะมาแบ่งปันเรื่องกฏแรงดึงดูดนะคะทุกคนมันมีเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะคะแล้วมันเป็นไปได้นะคะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะคะที่ป้อมจะมาแชร์แบ่งปันนะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ